สวัสดีจ้า วันนี้ใครชอบไข่เจียวกรอบๆฟูๆทำง่ายอร่อยได้ภายใน 5 นาที มาดูกันเลยจ้า วันนี้แม่ผึ้งใช้ไข่ 3 ฟองนะจ๊ะ จะทำให้ไข่กรอบฟูกำลังดีเลย ปรุงน้อยๆ อร่อยแบบง่ายๆ แม่ผึ้งจะใส่เป็นซีอิ๊วขาว 1 ช้อนนะจ๊ะลงไป ถ้าใครชอบรสแบบไหนก็สามารถปรุงเพิ่มได้เลย คนเยอะๆเลยจ้า เนื้อไข่จะได้ขึ้นฟูดูน่าทาน วิธีการง่ายๆในการทอดไข่นะคะ ให้ฟูหนาแล้วก็ดูน่าทาน แม่ผึ้งจะใช้หม้อขนาดกำลังดีนะจ๊ะ แล้วก็มีกระชอนอันเล็กๆจ้า ในการทอดไข่ให้กรอบแล้วก็ฟูมากๆ ต้องใส่น้ำมันลงไปพอประมาณเลยจ้ะ สังเกตนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนจะมีควันขึ้น เราก็เทไข่ค่ะลงไปในกระชอนยกสูงๆหน่อยนะจ๊ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ไปให้รอบๆแบบนี้เลย ถ้าเกิดต้องการให้ตรงกลางมันนุ่มหน่อยนะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปตรงกลางเยอะๆหน่อย สูตรนี้นะคะ ตรงขอบนี่จะกรอบมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะนุ่มฟู ทานแล้วกำลังดีมากๆเลย ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆจ้ะ ให้ไข่ขึ้นรูปสวยนะคะ ฟูดูน่าทานแบบนี้ เมื่อไข่ฟูสวยได้ที่แล้วแม่ผึ้งก็จะกลับอีกด้านหนึ่งขึ้นมานะคะ นี่ค่ะสังเกตได้ว่าสีจะสวยน่าทานแล้วก็ตัวเนื้อไข่นะคะ จะฟูมากๆเลย เคล็ดลับง่ายๆเลยจ้ะที่จะทำให้ตัวเนื้อไข่นะคะ กรอบฟูแล้วก็ไม่ยุบตัว ให้ปรับลดไฟลงเล็กน้อยจ้ะแล้วก็ทอดไข่ต่อไปจนกรอบได้ที่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าไข่เจียวกับกรอบฟูๆดูน่าทานมากๆ เนื้อไข่กรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะ ก็จะมีความนุ่มแล้วก็ฟู ทานแล้วอร่อยเข้ากันมากๆเลยจ้ะสูตรนี้ รับรองว่ากรอบฟินอร่อยทุกคำเลยจ้า อย่าลืมกดติดตามครัวแม่ผึ้งนะคะ รับชมคลิปใหม่ๆได้ทุกวันเลยจ้า